สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nature Talks นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาค้นพบอะไรเกี่ยวกับพลังของธรรมชาติที่มีต่อสุขภาพของเราบ้าง เราจะอ้างอิงจากบทความ ten Science-Backed Benefits of Spending Time in Nature ของ Forest Therapy Hub นะคะ เผยแพร่เมื่อ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ครับ คือในยุคสมัยนี้เนาะที่เราเอ่อใช้ชีวิตอยู่กับหน้าจอเยอะมาก หรืออยู่ในเมืองตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ตึกเยอะแยะไปหมดเลย
การกลับไปหาธรรมชาติเนี่ยเหมือนจะไกลตัวแต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากนะครับ
ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ จะมาเจาะลึกกันว่าประโยชน์หลักๆ ที่มีงานวิจัยรองรับเนี่ยมันมีอะไรบ้างทำไมการออกไปข้างนอก ไปเจอธรรมชาตินิดๆหน่อยๆ ถึงส่งผลดีกับเราได้ขนาดนี้
เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยไหมครับ อย่างความเครียด
ดีเลยค่ะ เรื่องนี้ทุกคนน่าจะเจอกันเยอะ ในแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า การใช้เวลาในธรรมชาติเนี่ยนะคะเอ่อช่วยลดระดับคอร์ติซอลได้จริง
ครับ ไอฮอร์โมนความเครียดนั่นเอง
ใช่ค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่า แค่ไปอาบป่าแป๊บเดียว คือแบบเข้าไปอยู่ในป่าใช้เวลาซึมซับบรรยากาศ ก็ช่วยลดความกังวล ลดความเหนื่อยล้าทางใจได้เยอะเลย
อืม แล้วมันยังเชื่อมโยงกับความรู้สึกแบบพอใจในชีวิตมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับ
โห แค่ไปเดินเล่นในป่าเนี่ยนะคะ
ครับ แล้วก็มีเรื่องร่างกายโดยตรงด้วยนะ ที่น่าทึ่งมากๆ คือ สารที่ต้นไม้ปล่อยออกมา
อ๋อ ที่เรียกว่าไฟทอนไซหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ไฟทอนไซด์หรือสารพฤกษเคมี คล้ายๆ น้ำมันหอมระเหยตามธรรมชาติเลย ที่เราสูดเข้าไป
ค่ะ
งานวิจัยเขาพบว่าสารพวกนี้แหละครับ มันไปกระตุ้นเซลล์ เอ็น เค หรือ Natural Killer Cells ในระบบภูมิคุ้มกัน
เซลล์ที่ช่วยเราสู้กับเชื้อโรคเหรอคะ
ถูกต้องครับทำให้เซลล์พวกนี้ทำงานดีขึ้น ช่วยต้านการติดเชื้อ ต้านโรคต่างๆ ได้ดีขึ้น
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยแค่เดินเข้าไปสูดอากาศในป่าเนี่ยนะ จะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันได้ขนาดนี้
ครับผม
แล้วด้านอื่นๆล่ะคะ สุขภาพด้านอื่นมีอะไรอีกบ้าง
ก็จะมีเรื่องสุขภาพหัวใจกับหลอดเลือดด้วยครับ มีงานศึกษาที่ชี้ว่าการอยู่ในสิ่งแวดล้อมธรรมชาติเนี่ยช่วยลดความดันโลหิตได้
อืม
และก็ลดอัตราการเต้นของหัวใจด้วย ซึ่งเป็นผลดีระยะยาวเลยครับ
ฟังดูเหมือนธรรมชาติเป็นยาดีๆ นี่เองเลยนะคะเนี่ย นอกจากเรื่องผ่อนคลาย เรื่องสุขภาพกายแล้ว มีมิติอื่นอีกไหมคะ แบบที่น่าสนใจ
มีครับเรื่องสมองเรื่องความคิดก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะ
ยังไงคะ
คือธรรมชาติเนี่ยมีผลช่วยฟื้นฟูสมาธิได้ครับทำให้เราจดจ่อได้ดีขึ้น ลดอาการที่เรียกว่าสมองล้า หรือ mental fatigue
อ๋อ ที่แบบคิดอะไรไม่ค่อยออก สมองตื้อ
ใช่ครับ แบบนั้นเลย ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะ โดยเฉพาะยุคนี้ที่เราแบบโดนดึงความสนใจตลอดเวลาจากสิ่งรอบตัว
ๆ ประเด็นสมองล้านี่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าหลายคนน่าจะเป็นกันเยอะเลย แล้วเรื่องการนอนล่ะคะ เกี่ยวด้วยไหมเอ่ย
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ ถ้าเรามองภาพรวมนะ การที่เราได้รับแสงแดดธรรมชาติอย่างเหมาะสมตอนกลางวันเนี่ย
ค่ะ
มันช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพในร่างกายเราไงครับ พอนาฬิกาชีวิตเรามันเดินตรงขึ้น คุณภาพการนอนก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนร่างกายรู้ว่า ตอนไหนควรกระฉับกระเฉง ตอนไหนควรพักผ่อน
ประมาณนั้นเลยครับ
กลายเป็นว่าธรรมชาติช่วยแก้ปัญหาฮิตๆสมัยนี้ได้หลายอย่างเลย ทั้งเครียด ทั้งสมองล้านอนไม่ค่อยหลับ
ถูกต้องครับ และยังไม่หมดนะ ยังมีประโยชน์ในแง่ไลฟ์สไตล์ด้วย
มีอะไรอีกคะ
อย่างแรกเลย มันกระตุ้นให้เราได้ขยับร่างกายมากขึ้น แบบไม่รู้ตัว
จริงด้วยค่ะ พอออกไปข้างนอกต้องเดินต้องเคลื่อนไหว
ใช่ครับ จะเดินเล่นวิ่งหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งอื่น ๆ ก็ตาม แล้วอีกอย่างคือการทำกิจกรรมในธรรมชาติกับคนอื่น
เช่น ไปเดินป่ากับเพื่อนหรือทำสวนด้วยกัน
ครับ กิจกรรมพวกนี้ก็ช่วยสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีขึ้นด้วยนะ ได้เจอได้คุยกับคนอื่น
เหมือนได้ประโยชน์หลายต่อเลยนะคะ ได้ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตแล้วก็สังคมด้วย
ยังมีอีกครับ เรื่องที่อาจจะลึกซึ้งขึ้นไปอีกหน่อย คือมันช่วยสร้างความผูกพันกับสิ่งแวดล้อม
ความผูกพันนะคะ หมายถึงยังไง
คือพอเราได้ไปสัมผัส ได้เห็นความสวยงาม ได้เห็นประโยชน์ของธรรมชาติบ่อยๆ เนี่ย มันก็เกิดความรู้สึก เอ่อ รัก แล้วก็อยากดูแลรักษามากขึ้นไงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติมากขึ้น
ครับ แล้วสุดท้ายเลยนะครับ ธรรมชาติยังเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยที่ช่วยให้เราเข้มแข็งทางอารมณ์มากขึ้นด้วย
พื้นที่ให้เราได้ทบทวนตัวเอง จัดการความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย ช่วยให้เรารับมือกับอารมณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น
สรุปแล้วจากข้อมูลของ Forest Therapy Hub เนี่ย คือธรรมชาติให้ประโยชน์กับเราเยอะมากๆจริง ๆ นะคะ เป็นประโยชน์ที่จับต้องได้ มีวิทยาศาสตร์รองรับหมดเลย ทั้งร่างกายจิตใจสมอง ไปจนถึงเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่น กับโลกด้วย แค่หาเวลาสั้นๆ ไปอยู่กับธรรมชาติ ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะคะ
ครับ จากประโยชน์ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าเราลองเอาช่วงเวลาสั้นๆ ของการสัมผัสธรรมชาติเนี่ย ไม่ว่าจะแค่เดินในสวน มองต้นไม้จากหน้าต่าง หรือฟังเสียงนก เสียงฝน เอามาผสมผสานในชีวิตประจำวันของเราให้มากขึ้นอย่างสม่ำเสมอ อย่างมีสติเอ่อมันจะเปลี่ยนความเป็นอยู่โดยรวมของเราได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
หรือแม้แต่มุมมองที่เรามีต่อสิ่งแวดล้อม หรือพฤติกรรมของเราต่อโลกใบนี้ มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้ยังไงบ้าง
เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เรากลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจประเด็นน่าสนใจอื่น ๆ สวัสดีค่ะ